26 แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อ 5-6 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ ที่ถนนคนเดินไทหล่มมีการจัดงานคริสต์มาสพร้อมกับเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปี มีทั้งการแสดงของนักเรียน ศิษย์เก่าหล่มสักวิทยาคม การแสดงดนตรี ร้องเพลงเพชรบูรณ์ สาวเพชรบูรณ์ สาวหล่มสัก ก็ได้ไปเดินดูนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เดินในขณะที่มีงาน เพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่เป็นยุคโควิดอยู่นะคะ กำลังจะสิ้นปี 2021 อันนี้เป็นคลิปไลฟ์สดคลิปแรก ที่ลองทดสอบดูว่าจะสามารถสตรีมแล้วก็ไลฟ์สดได้แบบไหนนะคะ เพราะว่ามือใหม่หัดสตรีมนะคะ เป็นมือใหม่ ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงคืน 37 นาที เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปที่ 2 ทดสอบนะคะ บันทึก